สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหัดปลูกนะคะ วันนี้พิงจะพามาชมผักแล้วก็มาฉีดฮอร์โมนที่เราทำฮอร์โมนกันไว้วันนั้นค่ะ นี่คือฮอร์โมนนมสดที่พาทำวันนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพาทำฉีดพ่นทางใบค่ะ สรรพคุณของเขานะคะ จะช่วยให้ผักเราเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็เป็นผักที่หวานกรอบค่ะ ขวดที่เราใช้อยู่นะคะ น่าจะบรรจุน้ำได้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรค่ะ ผสมกับฮอร์โมนนมสดครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็เอามาฉีดพ่นค่ะ การฉีดพ่นนะคะ ควรฉีดพ่นตอนเช้าๆค่ะ เพราะว่าปากใบของพืชเขาจะเปิดปากรับแสงในช่วงเช้าๆค่ะ จะเป็นเวลาที่เหมาะนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดมาใช้นะคะ ฮอร์โมนนมสดเราควรไขฝาออกก่อนนะคะ แล้วค่อยเขย่านะคะ เพราะว่ามันมีแก๊สอยู่ข้างในค่ะ การให้ฮอร์โมนก็จะให้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้งได้ค่ะ มีหนอนนะคะทุกคนในผักเราก็ขยันเก็บออกนะคะ เก็บออกนะคะ ไม่ต้องทำร้ายเขานะคะ ต่อมามาดูผักชีที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปอาจจะรู้ค่ะว่าเราปลูกวันไหน วันนี้จะพามาชมผักที่ปลูกไว้นะคะ นี่คือวิธีของพิงนะคะ คือถ้าล้มพิงเห็นว่าผักชีนะคะ ถ้าล้มแล้วเขาจะเน่าก็เลยแบบตอนเด็กๆก็เลยตัดตัดมาครอบเขาค่ะ ไม่ให้เขาล้ม พอเขาโตขึ้นมาสักพักก็ครอบอีกค่ะ นี่คือวิธีที่รู้สึกว่าทำแล้วนะคะ ส่วนตัวนะคะทำแล้วแล้วรู้สึกว่าเขาไม่เน่าค่ะ เผื่อใครจะอยากทำตามนะคะ ลองดูค่ะ แล้วก็บำรุงให้ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ สามครั้งก็ได้ค่ะ ให้ปุ๋ยน้ำหมักมูลงัวค่ะ ใบเขาก็จะเขียวงามแบบนี้เลยค่ะ เขางามนะคะทุกคน ต่อมาเรามาดูต้นแคที่เราปลูกไว้ค่ะ เริ่มจากได้เข่งมาหนึ่งอันนะคะ แล้วเราก็เอาใบไม้แห้งใส่ไปประมาณครึ่งเลยค่ะ ครึ่งของเข่งนะคะ เราก็ผสมดินใส่ดินร่วนสองส่วน กากมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็มูลงัวหนึ่งส่วน เอามาคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่เข่ง แล้วเราก็เอาต้นแคนะคะ อันนี้นะคะพิงซื้อมาต้นละสิบบาทค่ะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย ปลูกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ คือแบบเราให้ปุ๋ยตอนแรกๆ ถ้าเขากำลังเด็กๆนะ เราเริ่มให้ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำหมักมูลงัวนะคะ หลังจากนั้นถ้าเขาโตเป็นสาวแล้ว พิงก็จะเปลี่ยนปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยมูลไก่ค่ะ เพื่อว่าเร่งดอกเร่งผลเขาค่ะ อ๋อ เร่งดอกเขาค่ะ เราบำรุงเขาแบบนี้นะคะ ให้น้ำเช้าเย็น แล้วก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งนะคะ เราก็จะได้ดอกแคเอามาไว้แกงส้มต้มแกงอะไรได้เลยค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ มันก็พอได้เก็บไว้ทานนะคะทุกคน เพราะว่าเขาดูแลง่ายค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรปลูกไว้ก็ได้ทานแล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูถั่วพุ่มกันนะคะ พิงจะชอบปลูกถั่วพุ่มค่ะ เพราะว่าเขาปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำค้างให้ยุ่งยากค่ะ พอได้เก็บมาตำหรือเอามาใส่ผัดแกงทอดอะไรได้หมดเลยค่ะ เคยปลูกอยู่ค่ะ คือประมาณนี้นะคะ พอเขาโตประมาณนี้พิงก็เริ่มให้ปุ๋ยเลยค่ะ ปุ๋ยที่ให้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำหมักมูลงัวค่ะ แต่ว่าถ้าเขาโตกว่านี้นะคะ เขาเริ่มออกดอกออกผลก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนปุ๋ยใช้เป็นปุ๋ยมูลไก่ค่ะ เพราะว่ามูลไก่เขาเล่นเร่งดอกเร่งผลค่ะ เคยปลูกอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ ก็ดกนะคะ ใช้แค่แค่ปุ๋ยมูลไก่ก็ดกค่ะ คือพิงทำแล้วมันได้ผลรู้สึกว่ามันง่ายก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองปลูกกันดูค่ะ พื้นที่ก็ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่ค่ะ เอาไว้ถ้าเขาออกดอกออกผลแล้วพิงจะมาทำคลิปยาวให้ดูค่ะ แบบว่าตั้งแต่ตอนปรุงดินเลยค่ะ ต่อมามาดูปลูกผักบุ้งต่อค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะพิงทำ เพราะว่าอยากได้ต้นอวบลองดูค่ะ อันนี้คือเมล็ดที่พิงต้องแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็เอามาบ่มแล้วก็ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อเขาจะได้โตพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวมาคอยดูนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงตอนต่อไปค่ะ จะต้นอวบไหม นี่เลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆเป็นคนที่ชอบปลูกผักมากเลยค่ะ ซื้อมาเยอะมาก แล้วก็มีความพยายามปลูกได้บ้างไม่ได้บ้าง คือรักการปลูกมากเลยค่ะ อันนี้ก็ดินอะไรก็ปลูกได้นะคะ นี่คือพิงเพาะเมล็ดกวางตุ้งค่ะ มีทั้งกวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งต้น แล้วก็กวางตุ้งดอกค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่านกใครหายหรือเปล่าคะทุกคน เห็นน้องมากินกล้วยสองวันแล้วค่ะ แต่เขาเสื่องอยู่นะคะ แต่จับไม่ไม่กล้าจับค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ